ลองจินตนาการว่าคุณกำลังถือแบงค์100ดอลลาร์หนึ่งใบ มันดูเหมือนจริงทุกอย่าง ทั้งกระดาษ ลายน้ำ เส้นใยพิเศษ และสีหมึกที่เปลี่ยนตามมุมแสง แต่ใครจะรู้ว่ามันอาจไม่ได้พิมพ์จากโรงงานของรัฐบาลสหรัฐ แต่มาจากโรงงานลับในเปียงยางประเทศเกาหลีเหนือครับ นี่คือ Supernotes ธนบัตรปลอมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก จนสามารถหลอกได้ทั้งธนาคาร เครื่องตรวจ และแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญ ในวันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังเงินปลอมนี้ ว่าจริง ๆ แล้วใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Kai Idea พอดแคสต์อยู่กับผมสมคิดฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในปลายยุค 1980 เมื่อเจ้าหน้าที่ธนาคารในฟิลิปปินส์พบแบงค์100ดอลลาร์ชุดหนึ่งที่ดูสมบูรณ์ดีทุกอย่าง หรือออกจะดูดีเกินไปด้วยซ้ำณกรุงมะนิลามีธนบัตร100ดอลลาร์หนึ่งปึกถูกส่งมายังโต๊ะพนักงานในระหว่างการแลกเงินตามปกติ ชายที่นำมาแต่งกายดูดีพูดจาสุภาพบอกว่ามาแทนตัวนักลงทุนต่างชาติ ทุกอย่างดูเรียบร้อย แบงก์ก็ดูสมบูรณ์ทั้งเนื้อสัมผัสและการตรวจสอบเบื้องต้น แต่สิ่งหนึ่งที่สะดุดตาพนักงาน นั่นคือหมายเลข serial มันดูสะอาดเกินไป เรียงตัวสวยเกินไปอีกด้วย พวกเขาจึงส่งแบงค์ให้หัวหน้าตรวจต่อ พร้อมถามว่าคุณได้ธนบัตรพวกนี้มาจากไหน ทันใดนั้นชายคนนั้นก็หันหลังวิ่งหนีไปทันที และพอพวกเขาส่งไปตรวจที่วอชิงตันหน่วย Secret Service ถึงต้องตะลึงไปตามๆกัน เพราะธนบัตรปลอมเหล่านี้ใช้กระดาษชนิดเดียวกับของจริงเป๊ะ มีการพิมพ์อินเตอร์เกลียวที่ทำให้พื้นผิวมีรอยนูน และแม้แต่สูตรหมึกก็เหมือนกัน อย่างน่าเหลือเชื่อ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญยังหาความแตกต่างแทบไม่เจอ ยกเว้นรายละเอียดจิ๋วอย่างเส้นที่หนาเกินไปบนเสาไฟ หรือช่องว่างเล็กๆ ข้างภาพเบนจามิน แฟรงคลิน สิ่งเหล่านี้ทำให้ธนบัตรปลอมชุดนี้ถูกขนานนามว่าซูเปอร์โนตเป็นของปลอมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก แต่ใครกันละที่อยู่เบื้องหลังนี้เพราะนี่ไม่ใช่งานฝีมือระดับใต้ดิน แต่มันคือฝีมือของรัฐชัดๆ เบาะแสแรกไม่ได้มาจากดาวเทียมหรือสายลับ แต่มาจากเส้นทางการเงินใต้ดิน แบงก์ปลอมโผล่ในคาสิโนฮ่องกง ในตลาดมืดรัสเซีย และแม้กระทั่งในกระเป๋าทางการทูตที่สนามบินยุโรป จนในที่สุดเบาะแสสำคัญก็พุ่งตรงไปที่เกาหลีเหนือ โดยเฉพาะห้องหมายเลข 39 ออฟฟิศลับในเปียงยางที่ขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางหาเงินให้ชนชั้นนำของเกาหลีเหนือ โรงงานการพิมพ์หมายเลข 62 ถูกล้อมรั้วไฟฟ้า ป้อมยาม และมีทหารเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมง เครื่องจักรที่ใช้เป็นชนิดเดียวกับที่รัฐบาลสหรัฐใช้หนักกว่า 70 ตัน ราคา 5 ล้านดอลลาร์ ทั้งหมดนี้เพื่อพิมพ์เงินที่พวกเขาไม่มีทางผลิตเองได้ ต่อมาครับ หลังการล่มสลายของโซเวียตในปี 1991 เกาหลีเหนือสูญเสียผู้สนับสนุนหลัก ค่าเงินวอนไร้ค่าในตลาดโลก สิ่งเดียวที่ยังซื้ออาวุธนำเข้าของหรู หรือเทคโนโลยีนิวเคลียร์ได้ คือดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นการพิมพ์ดอลลาร์ปลอมจึงกลายเป็นกลยุทธ์ทางรอดของพวกเขา เมื่อสหรัฐรู้ พวกเขารีบออกแบบธนบัตรใหม่ในปี 1996 เพิ่มลายน้ำเส้นใยและหมุดพิเศษ แต่ไม่นานซูเปอร์โนตก็มีเวอร์ชันใหม่ที่เลียนแบบได้อีกเหมือนเดิม FBI ต้องเปิดปฏิบัติการลับ Royal Charm และ Smoking Dragon แฝงตัวเข้าไปในเครือข่ายใต้ดิน จับผู้ค้าและผู้ลักลอบขนเงินปลอม มีการยึดธนบัตรปลอมมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ ต่อมาในปี 2005 กระทรวงการคลังสหรัฐเล่นไม้ตาย คว่ำบาตรธนาคาร Banco Delta Asia ในมาเก๊าแช่แข็งเงินกว่า 25 ล้านดอลลาร์ของชนชั้นนำเกาหลีเหนือ ผลคือระบบการเงินของเปียงยางสั่นสะเทือน และในที่สุดเกาหลีเหนือก็ต้องกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาโครงการนิวเคลียร์
มาดู Comment of the Day กันครับ
เรื่องราวของซูเปอร์โนตจึงไม่ใช่แค่การปลอมเงินธรรมดา แต่มันคือสงครามการเงินลับๆ ระหว่างประเทศที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก กับมหาอำนาจการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วคุณคิดว่าจริง ๆ แล้วใครกันแน่ที่มีส่วนช่วยเหลือและเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างครับ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง Kai Idea และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ